สวัสดีค่ะพี่วันยูทูบเอาไว้กิน ลูกชิ้นกับผัก
ไปกินกันสิ
อืม
อืม ไหนผักอยู่ไหน อืม อร่อยไหมคะอือหือ
อืม มันเก่งอะไร
อือหือบอกเพื่อนๆพี่ๆกินผักนะจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ ยัมมี่
อืม
โอ้จับดีๆลูกเดี๋ยวหกเดี๋ยวตกค่ะ <laughs> กินเยอะๆจะได้
ทำนั่นกระโดด
แข็งแรงตัวโต เจ้าเอ๋ยถึงสามขวบหรือยัง ยังเลย แต่เจ้าเอ๋ยตัวโตไหมคะ แข็งแรงไหมคะ สุดยอด <laughs> กินเผ็ดได้ด้วยใช่ไหมคะ กินไม่ได้แล้วนั่นน่ะ แม่จิ้มน้ำจิ้มด้วยนะนั่น โอ้โห ดูนะคะ จิ้มน้ำจิ้มเผ็ดกับแม่ สุดยอดเลย อ้ำ กินผักด้วยสิ
แต่
เอาผักมากินด้วย
นี่นะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ช่วยพี่ไป พี่ไปนอนมีกัดพี่ไปด้วย พี่ไปกับหนูด้วยนั่นนั่น
อืมอืมไม่ต้องออกมาเล่นค่ะโนโน
ไอช่วยพี่เป๊ก พี่เป๊กยิ้มโอเค พี่เป๊กค่ะ อ่ะ เป็ดหาแล้ว พี่เป็ดไปแล้ว พี่เป็ดหาไป ไป ไป
กินดีๆไม่เล่นสิลูก นั่นนั่นน่ะ กินดีๆค่ะ เจ้าเอ๋ยจะห่อเรากินก่อนสิอ้อ
ไอ้คืนนี้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
บอกพี่ๆดิกินแบบนี้มันอร่อยไหมคะ นะอร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่เอาเดี๋ยวนี้
ไม่อร่อยทำไมกินเยอะจัง กินเยอะแล้วนะเนี่ยหลายไม้แล้วนะ บ๊ายบายพี่ๆเถอะไป บอกพี่พี่กินผักเยอะๆร่างกายจะได้
แข็งแรง
วันนี้น้องเจ้าเอ๋ยไปก่อนนะคะ
ตั้งใจกันนะคะ บ๊ายบาย
อะไรต่อ
ก็กดไลค์กดแชร์กับไลค์ กดกระดิ่งตุ๊ดตุ๊ด
เอาพูดดีๆเอาใหม่อะไรนะ
บ๊ายบาย
กดอะไรนะ
กดกระดิ่งตุ๊ดตุ๊ด
มีตุ๊ดๆด้วย กดไลค์
กดแชร์กดไลค์กับไปเจอนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
กด
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
<laughs> คิงคิง บ๊ายบายก่อน เอ้ย จิ้มไปทั่วบ๊ายบายพี่ๆก่อน จ้าก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ